มาแล้วนะครับ สีชมพูที่ทุกคนรอคอยนะครับเป็นไง แจ่มมาให้ดูรวมๆก่อนนี่ครับ สีชมพูประมาณนี้นะครับ สีชมพูเป็นแบบสีสดๆเลยนะครับ เป็นชมพูสดๆแจ๊ดๆนะครับ ใครที่แบบคิดว่าอยากใส่แล้วเด่นนะครับ สีชมพูเด่นที่สุดนะครับ เด่นกว่าแดงกับเทาแน่นอนนะครับ ตัดด้วยลายนะครับ เป็นลายเส้นเห็นไหมคมๆนะครับ การ พิมพ์ลงมาบนเนื้อผ้าเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นสามมิตินะครับ อันนี้จะเป็นแบบลาย2มิติบนเนื้อผ้าเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ จะเป็นชมพูเข้มนะครับ ลายแล้วก็ตัดกับเนื้อผ้าเป็นชมพู มันก็ไม่อ่อนนะ เป็นชมพูสดแต่แหละ แต่อันนี้จะค่อนข้างไปทางชมพูเข้มแล้วก็ชมพูอ่อนแบบสดๆนะครับ สปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับ สปอนเซอร์ไม่มีเปลี่ยนอะไรมากนะครับยามาฮ่า ตาปักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามีที่เปลี่ยนไม่เหมือนตัวอื่นก็คือชุดนะครับ จะเป็นสีดำตัดกับสีชมพูแล้วสวยนะครับมาลองดูนะครับ แล้วก็แขนเรียบๆนะครับ สองข้างติดสปอนเซอร์ไม่มีอะไรนะครับ มีส่วน เนื้อผ้าเนี่ยนะครับ ลองดูเนื้อผ้าชัดๆดู เนื้อผ้านิ่มนะครับ เนื้อผ้าเนียนมากเห็นไหม เห็นนะครับ เนื้อผ้ามันจะนิ่มนะครับ ใส่ ค่อนข้างสบายนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวหันด้านหลังให้ดูนะครับ ด้านหลังจะเป็นเนื้อผ้าแบบเดียวกันนะครับ จะเป็นเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตาข่ายนะครับ ถ้าเป็นสีแดงกับสีเทาเนี่ยจะเป็นตาข่ายนะครับ ส่วนให้ดูด้านข้าง ด้านข้างเป็นแถบสีดำเหมือนเดิมนะครับ ผ้าเขาเรียกว่าผ้าขจัดแบคทีเรียนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่ข้างในมันจะเป็นรูนะครับ ระบายอากาศได้นะครับลองดูรวมๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เสื้อเข้ารูปนิดหน่อยนะครับ ใครอ้วนมีพุงแบบผมอาจจะต้องเผื่อสักไซส์หนึ่งนะครับ อย่างผมใส่ XL นะครับ ตัวนี้พอสีชมพูพุ่งตรงใส่แล้วจะดูอ้วนกว่าสีดำสีเทานะครับ ใครรู้สึกว่าเอ้ย อย่างผมปกติใส่ XL เนี่ยคิดอยู่เลยว่าเอ้ยหรือจริงๆคนสั่ง 2XL ดีนะครับ ก็ลองไปวัดไซส์ดูได้นะครับ ตัวนี้ราคาเต็ม 890 บาทนะครับ ใครอยากได้ถูกก็รอ 11 11 นะครับ Shopee Lazada ต่างๆนะครับ หรือว่าใครมีตั๋วปีก็ไปลดราคาได้ที่ช็อปสโมสรนะครับ เป็นยังไงบ้างเท่ไหมล่ะ